สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมคมกิจหทัยวัฒน์ศรีวงศ์ครับ
ผมโชติวิทย์พูนทวีครับผม
ครับ วันนี้เรามาในนามของตัวแทนบริษัท Focus Lab นะครับผม ซึ่งบริษัท Focus Lab เนี่ยครับก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพัน นะครับ โดยรวมแล้วก็อยู่ในไทยก่อตั้งมาประมาณ ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับ ซึ่งในส่วนเนี่ยครับผม เรามีกลุ่มลูกค้าทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ในต่างประเทศก็จะมีในแถบของเพื่อนบ้านนะครับ ส่งมาแล้วก็ส่วนกลุ่มลูกค้าหลักๆของเรานะครับ ก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ ตามนิคมโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆนะครับ ซึ่ง ในส่วนนี้ครับผม น้ำมันที่ลูกค้านะครับส่งมาวิเคราะห์กับทางบริษัท Focus Lab นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ในส่วนของ น้ำมันเครื่องยนต์นะครับ ก็คือ Combustion Engine แล้วก็ในส่วนของ Gas Engine นะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของน้ำมันเกียร์นะครับ น้ำมันไฮดรอลิก น้ำมันเทอร์ไบน์ นะครับ มีในส่วนของจระบี ซึ่งจระบีนะครับทาง Focus Lab เองได้ออกแบบมาเพื่อให้วิเคราะห์ ผลจระบีออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ แล้วก็ตัวอย่างที่เราใช้นะครับ ตัวอย่างใช้เพียงแค่ สิบ กรัมเท่านั้นครับ ซึ่งในส่วนเนี่ยครับเหมาะสามารถในการมอนิเตอร์นะครับตัวแบริ่งนะครับ เพราะว่าปกติแล้วแบริ่งจะมีในส่วนของตัวของจระบีในส่วนของแบริ่งเนี่ยครับปริมาณน้อย ซึ่งในส่วนตรงเนี้ยก็สามารถตอบโจทย์ของกลุ่มลูกค้านะครับผม แล้วก็ยังมีในส่วนของตัวน้ำมัน Heat Transfer นะครับหรือน้ำมัน Hot Oil นะครับทาง Focus Lab เองก็ได้มี วิธีการทดสอบนะครับให้ครอบคลุมตามมาตรฐานหลักเกณฑ์ของกรมโรงงานนะครับที่เขาได้กำหนดเอาไว้นะครับ ซึ่งในส่วนเนี่ยครับ Focus Lab เอง สามารถตอบโจทย์ได้ ครอบคลุม นะครับในข้อกฎหมายต่างๆนะครับที่ทางกรมโรงงานเขากำหนดนะครับของตัวน้ำมัน Hot Oil หรือ Heat Transfer นะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของ Coolant นะครับหรือน้ำหล่อเย็นนะครับทาง Focus Lab ของเราก็ มีการวิเคราะห์ด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้นะครับก็ยังมีน้ำมันหม้อแปลงนะครับ ในน้ำมันหม้อแปลงตัวเนี่ยครับผมทาง Focus Lab เองนะครับจะมีทีม service นะครับในการออกไปหน้างานนะครับออกไปเก็บตัวอย่างให้นะครับ แล้วก็การวิเคราะห์ผลตีความก็ จะยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับผม ในส่วนของแท่นขุดเจาะนะครับ offshore นะครับพวกกลางทะเลต่างๆพวกนี้ครับผมเขาก็ส่งมาทาง Focus Lab เหมือนกันนะครับ แล้วก็ยังมีทั้งในส่วนของโรงเหล็กนะครับ โรงซีเมนต์นะครับผมเหมืองนะครับไม่ว่าจะเป็นรถในการที่ใช้ ขนเหมืองนะครับรถร้อยตันพวกนี้ครับผมก็น้ำมันเครื่องยนต์หรือว่าน้ำ coolant ต่างๆนะครับก็ส่งทาง Focus Lab เป็นคนวิเคราะห์นะครับ โรงงานโพลิเมอร์นะครับโรงงานยางนะครับตัวพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นโรงงานอะไรก็แล้วแต่นะครับที่มีส่วนของหล่อลื่นนะครับสามารถส่งมาให้ทาง Focus Lab วิเคราะห์ซึ่ง ถ้าเกิดท่านใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อมาทางบริษัทเราได้เลยครับ
นอกเหนือจากที่คุณคมกฤษพูดมา เบื้องต้นนะครับ ก็ทางบริษัทโฟกัสแลบเองนะครับ อยากจะให้ท่านลูกค้านะครับ ประสบความสำเร็จในโปรแกรมการวิเคราะห์น้ำมันหล่อลื่นให้มากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเราให้คำปรึกษานะครับในด้านของอาการเก็บตัวอย่างรายงานผลที่ มีให้กับท่านลูกค้า หากท่านลูกค้าไม่เข้าใจหรือสงสัยในผลแลบต่างๆ สามารถสอบถามเข้ามาทางคุณคมกิจหรือคุณวสันต์ได้นะครับ ซึ่งเป็นผู้ตีความนะครับในการ วิเคราะห์น้ำมันนะครับของท่านลูกค้านะครับ เพื่อที่จะ ให้ประสบผลความสำเร็จนั้น นำผล การวิเคราะห์ไปพัฒนาปรับปรุงแก้ไขนะครับ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับแก่ท่านลูกค้า นอกจากนี้นะครับ บริษัท Focus Lab นะครับยังมีการฝึกอบรม เรื่องของการวิเคราะห์น้ำมันนะครับ Oil Analysis Level หนึ่ง Level สอง เพื่อที่จะให้ท่านลูกค้านะครับมีความรู้ความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นเกี่ยวกับการวิเคราะห์น้ำมันนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวผมเองนะครับ จะเป็นตำแหน่งของเซลล์แล้วก็ Engineer Service นะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามข้อข้อมูลต่างๆของบริษัทเข้ามาได้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามมาทางบริษัทโฟกัสแลบได้ตามข้อมูลท่านล่างนี้ได้เลยนะครับ วันนี้บริษัทโฟกัสแลบก็ขอขอบคุณท่านลูกค้าทุกท่านที่ให้ความสนใจนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ